สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองวันนี้นำเสนอคำว่าการเมืองแบบ ศักดินาหรือรัฐศักดินาซึ่งเป็นคำที่เราได้ยินกันมากเลยในการต่อสู้ในการรณรงค์ในการพูดคุยของผู้คนในสังคมไทยในปัจจุบันคำว่าการเมืองศักดินาครับท่านผู้ชมครับผมมีสัก4ประเด็นที่จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจว่าคำว่าการเมืองศักดินาคืออะไรประเด็นแรกคืออำนาจครับท่านผู้ชมครับอำนาจเป็นอำนาจของใครนะครับว่ากันถึงที่สุดแล้วอำนาจของระบบการเมืองศักดินานั้นไม่ได้รวมศูนย์อยู่ที่เมืองหลวงไม่ได้รวมศูนย์อยู่ที่พระมหากษัตริย์นะครับ แต่อำนาจในทางการเมืองในการดำเนินการนั้น อิสระมากๆไปอยู่ตามชุมชนการเมืองต่างๆเช่นไปอยู่ตามนครศรีธรรมราชหรือลิกอโบราณไปอยู่ที่เชียงใหม่หรือล้านนาโบราณไปอยู่ที่เมืองไกลๆพิษณุโลกผมยกตัวอย่างเนี่ยอำนาจที่นครศรีธรรมราชก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ที่เจ้าผู้ครองนครศรีธรรมราชหรือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ที่เชียงใหม่หรือพิษณุโลกเพราะงั้นอำนาจทั้งหมดไม่ได้รวมศูนย์อยู่ที่เมืองหลวงอำนาจเนี่ยกระจายออกไปนะครับไปให้ เมืองต่างๆหรือเจ้าผู้ครองเมืองต่างๆเนี่ยดำเนินการแบบอิสระเบ็ดเสร็จรับผิดชอบด้วยตัวของท่านเอง ประเด็นที่2นะครับถ้าจะพูดถึงคำว่าการเมืองแบบศักดินานะครับ ก็คือว่าสถาบันทางการเมืองคือใคร สถาบันทางการเมืองซึ่งเป็นนกลไกของพระมหากษัตริย์นะครับท่านผู้ชมครับ ในยุคปัจจุบันนี้แตกต่างกับยุคศักดินาสถาบันต่างๆเช่นสถาบันแห่งความเป็นญาติพระประยูรญาติของพระองค์ท่านเพราะงั้นการดำรงอำนาจของพระมหากษัตริย์หรือจรรโลงพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์เนี่ย พระองค์ท่านก็จะต้องมีพระประยูรญาติไปปกครองเมืองโน้นไปปกครองเมืองนี้ไปปกครองเมืองนั้นในขณะเดียวกันก็จะต้องให้เป็นดองพูดภาษาบ้านเราก็ให้เป็นดองเกี่ยวดองกันเพื่อที่จะ สร้างดุลยภาพทางอำนาจไม่ให้เมืองโน้นยกทัพมาตีเมืองหลวงไม่ให้เมืองนี้ไปยกทัพตีเมืองโน้นนั่นสถาบันอันที่หนึ่งคือพระประยูรญาติอันที่สองนะครับสถาบันศาสนา ในการเมืองแบบศักดินาเนี่ยศาสนานี่เป็นนกลไกสำคัญมากที่จะร้อยรัดผู้คนให้มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ เช่น ศาสนาพราหมณ์นะครับจัดระบบกันเพื่อที่จะทำให้สถานภาพของพระมหากษัตริย์แตกต่างกัน สถาบันพระมหากษัตริย์มีสถานภาพแตกต่างกันในขณะที่ศาสนาพุทธเองก็จะมีทศพิธราชธรรมจะต้องมีธรรมะต่างๆที่จะชี้ให้เห็นถึงสถานบัน ความเป็น ศูนย์กลางของพระราชอำนาจของพระองค์ท่านที่ไม่มีใครทรยศหรือไม่มีใครจะคิดแข็งข้อนะครับสถาบันศาสนาจึงเป็นเครื่องมือในการร้อยรัดและค้ำยันสถาบันต่อไปก็คือสถาบันกองทัพอันนี้ก็ใหญ่ยิ่งใหญ่มากกองทัพที่มีการปกครองกองทัพที่ใช้ในการหัวเมืองต่างๆก็จะต้องเข้ามามีบทบาทในฐานะที่เป็นเครื่องมือของพระมหากษัตริย์และกองทัพเหล่านี้นะครับก็มีการจัดระบบระเบียบออกไป แบบไม่เท่าเทียมกันนะครับมีการจัดระบบระเบียบมีการแข่งขันระหว่างแม่ทัพโน้นกับแม่ทัพนี้มีการต่อสู้มีการแย่งชิงมีการยึด อิจฉาริษยาก็ยังคงมีนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับว่าด้วยการเมืองแบบ ศักดินาก็คือประชาชน ท่านผู้ชมครับประชาชนนี่นะครับไม่ใช่พลเมืองมันปัจจุบันนี้ไม่ใช่จะส่งเสียงเอะอะโวยวายหรือส่งเสียงต่อเรียกร้องจากผู้นำหรือพระมหากษัตริย์หรือผู้ปกครองได้ประชาชนเป็นทรัพย์สินครับ ความเท่าเทียมของประชาชนไม่มีครับสิทธิเสรีภาพของประชาชนนี่ต่ำมากๆประชาชนสามารถถูกขายได้สามารถถูกเกณฑ์ถูกระดมใช้แรงงานได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวพลเมืองหรือตัวประชาชนเรื่องสุดท้ายจริงๆนะครับก็คือเรื่องเศรษฐกิจ เศรษฐกิจรวมศูนย์อยู่ที่ราชสำนักอำนาจในการกำหนดเรื่องเศรษฐกิจต่างๆราชสำนักเนี่ยเป็นคนที่รวมศูนย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลารวมศูนย์นะครับราชสำนักก็ไม่ได้รวมศูนย์มาถึงนครไปถึงสุราษฎร์ธานีหรือไปถึงเชียงใหม่ก็รวมศูนย์เฉพาะในปริมณฑลของอำนาจที่เมืองหลวงหรือพระราชสำนักที่พอจะมีพระราชอำนาจแผ่ไพศาลออกไปถึงได้นี่คือลักษณะของการเมืองแบบศักดินาหรือรัฐแบบศักดินาครับ วันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ